โอเคผมอยู่ผม tactor eiei นะผมวันนี้นะผมมีคนขอคอนเทนต์ผมมาก็คือจะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกอันนี้นะครับผมทุกคนซึ่งมาม่าเผ็ดวันนี้ผมจะมากินแบบว่าเผ็ดคูณสองนะพวกคูณหนึ่งผมรู้สึกว่ามันธรรมดาไปนะครับผมทุกคนเอาจริงอ่ะผมแบบกินเป็นคนที่แบบกินเผ็ดได้เก่งที่สุดในโลกนะครับผมทุกคนถ้าใครไป search ชื่อ tactor eiei อาจจะขึ้นเลยนะ tactor eiei คือกินเผ็ดเก่งที่สุดในโลกครับผมทุกคนแล้วก็ใครนะผมอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนนะครับผมสามารถเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มแบบทยอยทยอยทำให้นะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง tactor eiei นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมนะครับถ้าพร้อมไปแล้วก็ไปดูเลยครับผมโอเคทุกคนอันนี้ผมน่าจะซื้อเป็นอันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับผมทุกคนมาม่านี้ก็คือมาม่าเผ็ดนะประเด็นก็คือแบบคูณสองไงแต่ผมรู้สึกว่ามาม่าแบบไอ้เนี่ยอะไรเนี่ยมันนี่มีคูณนะทุกคนอันนี้มันน่าจะไม่ไม่ค่อยเผ็ดนะแต่ราคาเท่ากันนะทุกคนเอาเนี้ยหนึ่งนะทุกคนไปที่ผมเดี๋ยวผมว่าจะซื้อไส้กรอกกินคู่กับมาม่าเนี่ยไส้กรอกผมน่าจะซื้อเป็นอันที่ถูกที่สุดนะครับประมาณสองล้านเก้าแสนบาทครับผมทุกคนเพราะว่าช่วงนี้งบผมมันไม่ค่อยมีไงเพราะว่าแบบผมทำคลิปแล้วก็แบบใช้ตังค์ประมาณหลักสิบล้านนะทุกคนก็แบบงบผมเริ่มหมดแล้วนะคือถ้าใครอยากบริจาคงบให้ผมในการทำคลิปก็ได้นะครับผม ขออนุญาตต้มน้ำสักครู่นะครับผมแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่ที่คฤหาสน์ของผมนี่นะครับผมพามาดูเลยครับผม
A few moments later.
คือตอนนี้คือผมกลับมาถึงคฤหาสน์ผมแล้วเรียบร้อยนะครับผมทุกคนแต่มาม่านี้ผมทำไมผมรู้สึกว่าผมมันไม่ได้ซ่อมครับผมทุกคนดูดิ เนี่ยคือผมหาดีแล้วทุกคนมันไม่มีซ่อมอ่ะเลยผมคิดว่าจะเอาแบบอันเนี้ยครับผมไม้จิ้มของไส้กรอกเนี่ยผมว่าจะทำมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตะเกียบนะผมผมจะหักครึ่งนะอ่ะประมาณนี้นะ อ่าได้เป็นตะเกียบนะผมทุกคนแต่ผมจะเริ่มแบบใส่ซอสเลยกันนะจะใส่ผงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือน้ำซอสแบบว่าเผ็ดคูณสองนะแต่ผมขออนุญาตใช้ฟันนะเพราะว่า มือมือผมมันลื่นนิดนึงนะ หมาผมดูดูดู โอ้ย อันนี้ผมบอกก่อนนะคือเผ็ดคูณสองนะเนี่ย พวกคูณหนึ่งผมรู้สึกว่ามันแบบธรรมดาเกินไปไง มาละอันนี้คือหมดหมดแล้วนะหมดแล้วนะไม่มีนะแล้วก็นี่จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผงแบบเออผงสาหร่ายมาจากส่งตรงมาจากฟิลิปปินส์นะครับผมทุกคน ของเทนะ โอ้โหย อายดูครับโอ้กินมากินโคตรหอมทุกคน เดี๋ยวผมว่าจะใช้นี้ใช้ไอ้นี้คนนะครับผมทุกคนเพราะว่าซ่อมมันไม่มีไง ผมขออนุญาตคนสักครู่นะครับผมทุกคนมาดูมาดูมาดูอันนี้แบบโอ้โหคนเสียมแล้วนะทุกคน โอ้โหคือแบบสีดูสีครับผมโอ้โห มาผมอันนี้คือไส้กรอกนะเดี๋ยวผมขอขออนุญาตลองชิมไส้กรอกนี้นะไส้กรอกนี้สี่ล้านห้าแสนบาทเอ้ยมันมีหนังเปล่าเหรอ อืมอร่อยจัด อ่าทุกคนมาลองชิมเลยนะ อือหือ อืม อืมโอ้โหอร่อย เอาจริงอ่ะไม่เผ็ดเลยเพราะผมกินเผ็ดที่สุดเก่งที่สุดในโลกเอาจริงอ่ะ ดูดูดู เดี๋ยวจะกินคู่ไส้กรอกนะขออนุญาตใช้มือนะมือผมสะอาดนะ โอ้ย อูมามิโอ้ ย อือหืออุ้ย นี่ผมกินแบบ ครึ่งเลยนะคือไม่รู้สึกเผ็ดนะจริงๆอ่ะเพราะนี่ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรผมอยากใช้มือแล้วกัน โอ้ย อ่า โอ้ยดูว่าเน้นๆนะเน้นๆนะ อือหือ อืม มันโคตรอร่อย ถ้าก่อนโคตรอร่อยนะดูดูชื่อดูซื้อมีแบบซื้อตามมาเลยนะอร่อยจัดอะ ดูดูโอ้ยเน้นเน้นเน้น อ่า โอ้ยดูดูดู อือหือ อืม โคตรอร่อยทุกคน เอาจริงอ่ะไม่มีความเผ็ดเลยนะเพราะว่าผมกินเผ็ดเก่งมากนะเอาจริงเลย ดู อ่า เอามา อืม อืม อร่อยจัด อืมโอ้ยอร่อย เอาจริงอ่ะอาการเผ็ดเริ่มมาเนี่ยวันนี้พูดจริงเลย ดู อืม อาการเผ็ดมาเพราะอาการปวดขี้เริ่มมาคนตอนเนี้ย มาเน้นๆ โอ้ย อืม อืม เกือบหมดแล้วนะเกือบหมดแล้วนะ ไส้กรอกชิ้นเดียวนะทุกคนตอนนี้นะ อืม บอกว่านะผมลืมซื้อน้ำมาผมเลยไม่มีน้ำกินนะ แต่จริงผมไม่ต้องใช้น้ำก็ได้เพราะว่า ผมกินเผ็ดเก่งสุดในโลกเลยนะทุกคน
Wow!
ดูดูดู อ๋อไม่ไหวแล้วเว้ยมา อืม อืม อ่า อืมโหอร่อย เฮ้ย ขี้ไหลขี้ไหลขี้ไหล เหลือเดียวแล้วโหตอนนี้คือแบบเกือบจะตายเอาจริงเลย มาจะกินให้หมดเลยนะ โอ้ย อืม อืม อร่อยจัด เน้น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  อืม จะตายโอ๊ย เอาทุกคนตอนนี้มันกินหมดแล้วดูดิคือแบบโอ้โหเผ็ดเกือบตายเอาจริงเลยอะ ผมว่าน่าจบเกมนี้ต้องแบบไปเข้าโรงพยาบาลนะเพราะว่าแบบผมน่าแบบ มีอาการแบบว่าเผ็ดขึ้นไส้นะจริงเลยแต่จริงๆผมก็อาการผมน่าจะแบบไม่ค่อยยากไม่ค่อยมีนะทุกคนเพราะว่าผมมากินเผ็ดเก่งมากจริงเลย น้องๆหนูห้ามเลียนแบบทุกคนแล้วก็ใครนะผมชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเตอร์อีนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมต้องรีบไปโรงพยาบาลแล้วตอนนี้นะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม